วันนี้นะคะน้องเอ๋ที่ตำบลนาจอมเทียนจังหวัดชลบุรีพาท่านผู้ชมมาดูบ้านงบประหยัดนะคะเป็นบ้านโมเดิร์นราคาเนี่ยงบก่อสร้างอยู่ที่ 200,000 บาท1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวเป็นบ้านหลังแรกของพี่เขาเลยนะคะไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้พบกับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok ค่ะวันนี้น้องเอ๋อยู่ที่ตำบลนาจอมเทียนจังหวัดชลบุรีนะคะพาท่านผู้ชมมาดูบ้านนะคะโมเดิร์นสวยๆแล้วเป็นอีกแบบนึงเลยพี่นะคะก็เป็นเจ้าของบ้านเนาะซึ่งมีบ้านหลังแรกแล้วก็ในราคางบประหยัดจริงๆถือว่าได้ช่างดีแล้วก็ได้บ้านที่ดีด้วยนะคะกับงบราคาที่พี่เขากว่าจะหาเงินมาได้เดี๋ยวหนูจะไปถามพี่เขาท้ายคลิปนะคะว่ามีแรงบันดาลใจในการอะไรในการสร้างบ้านหลังนี้แล้วงบก่อสร้างเนี่ยจริงหรือเปล่ากับงบที่หนูพูดไปราคานี้นะคะก็ บ้านเนี่ยมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่4ท่านผู้ชมยาวอยู่ที่10รวมทั้งสิ้นนะทั้งหมดเลยอยู่ที่40ตารางเมตรกับงบก่อสร้าง 200,000 บาทค่ะ ประกอบไปด้วย1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวและมีระเบียงไปค่ะเราเข้าไปดูด้านในกันเลย หลังนี้นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมว่าเป็นหลังคาเมทัลชีตนะคะ แล้วก็มีตัวครอบด้วยเมทัลชีตหลังคาเนี่ยจะเป็นออกเป็นสีเทาเนาะมีไม้เขาเรียกว่าไม้เชิงชายเนี่ยทาด้วยสีน้ำเงิน ตัวบ้านเป็นสีฟ้าตัดด้วยสีน้ำเงินเข้มค่ะท่านผู้ชม ถือว่ากว้างมากนะคือไม่ต้องมีอะไรมากมายก็คือเป็นห้องเดียวโล่งๆเลย นะคะถือว่างบดีแล้วก็ราคานี้ถือว่าสวยงามมากเลยทีเดียวเนาะ เข้ามาดูด้านในสักนิดนึงนะคะ โครงสร้างพี่เขาเนี่ยเป็นเสาสำเร็จนะคะแล้วก็เป็นอิฐบล็อกแต่ถึงงานดีนะท่านผู้ชมนะคือรายละเอียดของช่างด้วยแหละต้องดูฝีมือของช่างด้วยถือว่าโอเคกับรายละเอียดของงานแล้วก็ราคานี้ เรามาดูที่ระเบียงกันสักนิดนึงนะคะระเบียงเนี่ยท่านผู้ชม มีขนาดอยู่ที่กว้างอยู่ที่ 1.7 ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ยาวที่4เนาะจากเสา ต้นนี้นะคะถึงต้นนี้ เสาด้านหน้าเป็นระเบียงเนี่ยก็เป็นเสาหน้า 4x4 ค่ะ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ด้วยนะคะพี่บอกว่าช่วงนี้ก็ตามจริงอ่ะถ้าสร้างเมื่อปีที่แล้วอาจจะถูกกว่านี้แต่ปีนี้ก็เหล็กขึ้นของขึ้นนะคะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสีอิฐดินทรายนะคะโครงสร้างหมายถึงเหล็กอย่างเงี้ยหลังคาอย่างเงี้ยก็ราคาขึ้นด้วยนะคะก็เลยราคานี้ก็ถือว่ายังถูกอยู่แหละท่านผู้ชมลองหารดู40ตารางเมตรกับราคา 200,000 บาทนะคะส่วนด้านนอกนะคะก็มีหน้าต่างนะคะด้านนี้เราเข้ามาที่ห้องโถงสักนิดนึงค่ะ ขออนุญาตเข้าสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวดูติดอะไรหรือเปล่า เอาช่างไฟปีนอยู่เหรอคะ อ๋อช่างไฟเขาขึ้นทำไฟอยู่ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอสักครู่เราดูบริเวณรอบบ้านก่อนดีกว่า รอบบ้านเนี่ยก็คือพี่เขาบอกว่ารวมเทพื้นทั้งหมดนะเห็นไหมพื้นเนี่ย โดยปกติช่างเขาจะเทให้นะคะค่าของและค่าแรงเนี่ย พอดีกับตรงเขาเรียกเชิงหลังคานะคะเชิงชายหลังคาที่ออกมาด้านข้างด้านรอบเลยนะตอนแรกเนี่ยราคานี้บอกว่าทำแค่ห้องนอนแต่ช่างมองว่ามันเล็กไปสำหรับบ้านหลังแรกก็เลยออกไอเดียกับเจ้าของบ้านว่าเอ้ยทุบทางด้านข้างหลังหน่อยไหมแล้วก็ทำเป็นห้องครัวเพิ่มมาเป็นห้องน้ำเพิ่มมานะตอนนี้ช่างก็ทำไฟอยู่เหลือแค่ติดตั้งไฟแล้วก็เก็บสีนิดๆหน่อยๆกระเบื้องด้านหน้าอีกนิดหน่อยก็ได้แล้วอ่ะมาค่ะเราพาเข้าท่านผู้ชมไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านในเนี่ยก็เป็นห้องนอนที่โล่งๆเลยนะหนูว่าถือว่าถูกนะเป็นบ้านนะคะเป็นบ้านถือว่าถูกนะเพราะว่าเวลาเราไปสอบถามเนี่ยราคาของ บ้านจากบ้านขออนุญาตนะคะ ห้องเช่าเนี่ยก็เขาก็ทำกันอยู่ที่ ห้องละ 250,000 แล้วที่เป็นห้องติดๆแต่อันนี้เป็นบ้านเป็นหลังๆนะคะท่านผู้ชมถือว่าราคานี้ถูกมากๆสำหรับใน ห้องโถงนะคะหรือว่าห้องนอนนี่เองนะคะถือว่าเป็นขนาดใหญ่เลยทีเดียวก็มีขนาดกว้างอยู่ที่4ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ยาวที่ 5.8 กระเบื้องก็ลายสวยนะเป็นไซส์40 x 40 เป็นลายหินอ่อนค่ะท่านผู้ชมภายในตัวบ้านเนี่ยค่ะทาเป็นสีฟ้าอ่อน นะคะ คืออ่อนคือแบบ3 step เลยด้านนอกก็อ่อนแล้วก็ตัดสีน้ำเงินแล้วก็ด้านในก็ตามเป็นสีฟ้าสีฟ้าเหมือนฟ้าแบบพาสเทลนวลๆนะคะถือว่าสวยมากๆหน้าต่างนะคะ1บาน2บานค่ะท่านผู้ชมเปิดซ้ายขวาเป็นสำเร็จนะคะเห็นไหม กว้างมากๆเลยมีช่อง service 1บานด้วย1ช่องด้วยนะคะสำหรับไปแก้ไขไฟ ส่วนด้านนี้ ปกติจะเป็นทึบแต่นี่มีไอเดียใหม่นะคะก็คือเป็น กระจกนะคะโชว์ด้วย ซึ่งเห็นวิวได้ดีแล้วก็ทำให้ห้องดูโปร่งมากกว่าเดิมนะคะอ่ะส่วนด้านนี้เป็นประตูขออนุญาตโอ้ท่านผู้ชมลมแรงมากๆเลยอ่ะปลั๊กใช้งานนะคะมี1 2 3 จุดค่ะถือว่ากว้างนะแล้วก็เยอะด้วยส่วนด้านหลังค่ะเรามาดูด้านหลังสักนิดนึงเนาะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีต่อมานะคะก็จะเป็นห้องครัวนะมีประตูเปิดด้านหลังด้วยประตูไม่ตรงกับหน้าบ้านแล้วก็บางท่านบอกว่าทำไมบ้านอยู่ติดถนนไม่หันหน้าออกไปถนนเพราะว่าทางนั้นเป็นทิศตะวันตกเนาะพี่บอกว่าไม่ถูกหลักฮวงจุ้ยก็เลยหันหน้ามาทางนี้ดีกว่านะคะรับลมแล้วก็ตามหลักฮวงจุ้ยเลยอ่ะ ด้านนอกนะคะที่เราออกมานี่ก็คือห้องบริเวณห้องครัวค่ะห้องครัวเนี่ยเดี๋ยวอนาคตอาจจะปูกระเบื้องก็ได้นะคะทาสีห้องเนี่ยเป็นโทนสีเทา สีห้องเป็นโทนสีเทาเนาะแล้วก็ปูกระเบื้องไซส์40 x 40อ่ะ30 x 30 2ประมาณ60เซนอะปูผนัง60เซนแล้วก็มีเหล็ก ระบายด้วยเวลาทำอาหารจะได้กลิ่นแบบไม่อยู่ในห้องครัวนะคะแล้วก็จัด top เป็นตรง L ตรงนี้ห้องครัวเนี่ยมีขนาดสักนิดนึงเนาะมีขนาดกว้างอยู่ที่ 2.4 นะคะคูณ 2.2 นะถือว่ากว้างมากแค่นี้ก็โอเคแล้วจัดสรรได้ดีแล้วก็มีสามารถวางเนี่ย ตู้เย็นก็จัดสรรได้หมดแล้วส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะตรงนี้ก็คือห้องน้ำค่ะเป็นห้องน้ำ1ห้องน้ำนะถือว่าคุ้มนะกับ เจ้าของบ้านที่ได้1ห้องนอน1ห้องน้ำไม่ต้องการแบบห้องเยอะแล้วก็ไม่ต้องการบ้านที่ใหญ่มากแล้วก็งบเราไม่บานปลายอยู่ที่เท่านี้เองนะคะ สำหรับห้องน้ำนะคะมีขนาดกว้างอยู่ที่ 1.5 ค่ะโดยมาตรฐานเนาะแล้วก็กว้างอยู่ที่ 2.4 ปูกระเบื้องเนี่ยไซส์30 x 30นะคะผนังทั้งหมดเลยก็สลับเล่นลายหน่อยเป็นเขียว นะคะสลับเทาเขียวสลับเทาแล้วก็มีที่โปร่งแสง ฝั่งนู้นด้วยบล็อกแก้วเห็นไหมท่านผู้ชมมีบล็อกแก้วโปร่งแสงคือกลางวันเนี่ยข้อดีก็คือไม่ต้องคือรับแดดใช่ไหมแล้วก็ไม่ต้องเปิดไฟด้วยมีไฟ1ดวงนะคะใช้งานเห็นไหม มีฝักบัวด้วยไว้อาบน้ำก็คือห้องน้ำอะเนาะมีฝักบัว shower rain drain shower มี drain นะคะ floor drain ฉีดชำระแล้วก็ชักโครก นี่ ชักโครกช่างให้เป็นแบบ ชิ้นหนึ่งนะคะไม่ต้องนั่งยองแต่นั่งเป็นแบบนี้ก็โอเคแล้วนะของคาซ่า มาค่ะเป็นไงกันบ้างสำหรับบ้านหลังนี้เดี๋ยวน้องเอกไปขอถามแรงบันดาลใจในการสร้างบ้านหลังนี้แล้วก่อนเนาะแล้วก็ถามพี่เขาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยจ้ะ สวัสดีค่ะพี่เจนะคะเอต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่ให้เราถ่ายเป็นไอเดียแล้วเป็นข้อมูลให้กับท่านผู้ชมในการรับชมเอขอสอบถามแรงบันดาลใจในการสร้างบ้านหลังนี้หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อลูก ครับผม
โอ้ย คือคำแรกมาซึ้งเลยนะคะเพื่อลูกนะคะก็คือเป็นบ้านหลังแรกไหมคะพี่
ครับผมบ้านหลังแรก
แล้วมีแบบเขาเรียกว่า ขอแรงบันดาลใจอีกสักนิดนึงนะคะเพื่อลูกแล้วก็เพื่ออะไรคะในการแบบเรามาสร้างหลังนี้ออกมา
อืมมาดำรงชีวิตด้วยตัวเองแล้ว มาเหมือนแบบ เราก็โตขึ้นทุกวัน เราก็
ก่
ครับ
อนหน้านี้เป็นอยู่กับเป็นครอบครัวใช่ไหมคะแล้วเราก็แยกออกมาเป็นครอบครัวของเราเอง
ครับผม ครับผม
อ๋อซึ่งมาสร้างบ้านหลังนี้แล้วมีแบบเก็บเงินนานไหมคะกว่าจะสร้างบ้านหลังนี้ได้แล้วก็หาช่างยังไงคะ
อืมหลายปีเหมือนกันนะเก็บเงิน
อันนี้พี่สร้างด้วยเงินสดใช่ไหม
ประมาณ ใช่ครับ
ก็ถือว่าโอเคมากฟังพี่เขาแล้วก็ซึ้งแล้วก็ขอให้ทุกท่านที่รับชมมีแรงบันดาลใจเหมือนพี่เนาะว่าเราวันหนึ่งเรามีครอบครัวแล้วเราก็อยากมาสร้างบ้านให้ลูกเรานะแล้วก็อยู่เป็นครอบครัวของเราเองน้องเอ๋ก็ขอขอบคุณให้พี่แบบรวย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 ยิ่งขึ้นนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคำตอบนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ครับ